นี่ฮะเสวิเชียงรายบุรี ทีมข่าวของทั่วไทยนิวด้วยเดี๋ยวผมไลฟ์สดก่อน เสวิก็ไลฟ์สลับกันถ่ายรูปสลับกันเพราะว่าต้องช่วยหยิบจับยกดูนู่นดูนี่ให้กับหลวงตาบุญชื่นด้วย นะฮะเอ้าหวัดดีฮะท่านสจจ๋าโอ้โห
สวัสดีค่ะ
มายืนหลบห่างๆลูกปู่หน่อยมาซ้ายๆหน่อยลูกผู้หญิงออกมาลูกอย่าขวาง นี่อำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีฮะสจจ๋าสจในพื้นที่สจจ้าขอโทษโอ้โห
จงกรมจง ค่ะสวัสดีค่ะ
แหมผิดสองรอบไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมให้ตีสองที
วันนี้เดินพร้อมหลวงปู่
วันนี้เดินพร้อมนะฮะ
นี่ท่านนายอำเภอนะคะเนี่ย
ครับเมื่อกี้ที่ถามแล้วบอกแล้วจำได้หล่อขนาดนี้จะเป็นใครได้นอกจากนายอำเภอโถสจ
ของจริงนะ
เป็นบุญนะฮะโอ้นี่นายอำเภอบอก
ของเรา นี่ท่านผู้ว่าส่ง
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณด้านหน้าของวัดศาลาลัยตำบลศาลาลัยอำเภอ300 ยอดแหมติดปากอยู่เรื่อยเลย
ปลื้มจังเลยเราไม่เคยเห็นอย่างนี้ที่300 ยอดเลย
จะออก จะนิดนึงนิดนึงผู้หญิง เนี่ยตัวสวย จะแบบอยู่ไม่ห่าง
และหนูก็อยู่ที่วิ่งกันแหละ
ไม่ได้
จงกรมไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแบตจะหมด
โอ้ จนฝาแบตจะหมดนี่ไปยาวเลยนะสจ
เครื่องหนูอึดซะด้วย
แต่ละบรรยากาศนี่ภายในวัดนี่นะฮะผมบอกได้เลยว่า
นี่เนาะ
โอ้โหยังกระพึ่งแตกรังนะฮะข้างหลังนี่
ว่านั่นสวยๆ
นี่ฮะแม่เป็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้นี่เหมาะกับงานลอยกระทงจริงนะฮะโอ้โหจัดนี่เป็นแหล่งเช็คอินได้เลยวัดนี้มีครบทุกอย่างจริงๆ อ่ะต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยเมื่อวานก็โอ้โหแอบมานั่งอยู่ริมถนนเลยฮะไม่บอกใครเลย มากับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะฮะ วันนี้ท่านติดภารกิจนะฮะไม่สามารถที่จะมา ร่วมทำบุญยามเช้าได้ เดี๋ยวเย็นๆจะกลับมาใช่ไหมฮะ โทรมาแล้วนะฮะ
ตอนนี้ออกจากวัด
ยกได้ยกเลยนะครับผม
ไปก่อนเลยครับ
ยกได้ยกเลยนะครับยกน้ำถวายท่านสองมือนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย ทำบุญชาตินี้มีผลชาตินี้เลยนะฮะเนี่ยไม่ต้องรอชาติหน้าโอ้โหอันนี้ส่งชาตินี้นี่บอกให้แรงจริง
โหยรักคนนี้มากเลย
ไม่ได้มีง่ายๆนะฮะพระธุดงค์มาโปรด นะครับ ยกสองมือเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าที่ทุกภาคส่วนนะฮะ เจ้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะนำโดยท่านนายอำเภอปลัดอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยอสมนะฮะแล้วก็ มีสจด้วยนะฮะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอาสาสมัครต่างๆนะฮะ
นายจะเดินส่งถึงอำเภอเลยนะ
โอ้สาธุ
5 กิโลนี่กำนันของเรา
แม่
นี่กำนันตำบลสารไลเลย
นี่พ่อกำนันเมื่อกี้เห็นหน้าแล้วไอ้กำนันตำบลนี้เลยใช่ไหมฮะ
กำนันตำบลนี้ค่ะสารไล
โอ้โหหล่อขนาดนี้เป็นกำนันนี่ต้องบอกว่านี่ติดเบอร์หนึ่งเลยนะถ้าขึ้นเวที
ผู้นำที่นี่ก็คัดหน้าตา
ไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าจังหวัดประจวบนี่คัดหน้าตาหรือเปล่าอำเภอนี้นี่หล่อทุกคนเจ้าหน้าที่หน่วยข้าราชการเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ในอำเภอไปเลยนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน เอานี่เจ้าที่หน่วยกู้ภัย นะครับกู้ภัยทางหลวงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะฮะสวัสดีนะครับแล้วก็ขอบคุณมาก นะฮะ นี่ฮะบริเวณซุ้มของวัดศาลาลัยนะฮะ ตอนนี้ท่านได้เดินธุดงค์นะครับบนถนนเพชรเกษมแล้วนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีฮะขอบคุณหน่วยกู้ภัยสว่างเมธีธรรมสถาน300 ยอดด้วยนะฮะ มาอำนวยความสะดวกนะฮะ เฮียตือกลับมายังเฮียตือ สวัสดีฮะ โอ้โหนี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัย
พี่ดำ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  พี่ดำพี่ดำ
นะครับสว่างเมธี300 ยอด
เดี๋ยวพอไปนานๆจะซ้อนท้ายตำรวจแล้ว
<laughs> โอ้โหพี่น้องชาว300 ยอดนี่ ต้องบอกเลยว่า นั่งต่อแถวกันริมถนนเนี่ยเต็มไปหมดเลยฮะสจ โอ้เยอะจริงๆ
สุดสุดจริง ปลื้มอ่ะปลื้มปลื้มปลื้ม
แน่นอนจริงนะ โมทนาสาธุด้วยนะครับนี่ฮะ
จ้าเอ ข้างหน้าเรานี่นายอำเภอกับ
ขณะนี้ท่านเดินอยู่บนถนนเพชรเกษมแล้วนะครับ 7:22 น.นะฮะ8 ธันวาคม 2564 โอ้โหวันนี้นี่วันที่8ด้วยเลขสวยจริงๆนะฮะเป็นเลขมงคลของชาวจีนด้วย และเรายังอยู่กันในเพจทั่วไทยนิวนะฮะ โอ้โหนี่มากันโดยไม่ได้นัดหมายนี่มีเงิน10 ล้านนี่ก็มาจ้างให้คนนั่งศรัทธาอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเนี่ย
หมาสุดกำลัง
แม่บางคนบอกมีตังค์ซื้ออะไรได้ทุกอย่างแต่บอกได้เลยวันนี้มีตังค์100 ล้านซื้อความศรัทธาให้คนมานั่งอยู่ริมถนนแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะฮะ สาธุครับโอ้โห นะฮะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะ อ๋อนี่เด็กนักเรียนนะฮะ โอ้โหภาพงดงามจริงนะสจนะ
สุดปลื้มอ่ะปลื้ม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 มากนี่คือคนสารอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
เด็กนักเรียนโอ้โหเต็มเลย โอ้คนสารอะไรอย่างนั้นเลยนะโอ้โห
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราคอยบอกเหตุให้
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะและนี่คือ
ขนลุกปลื้มอ่ะ
Facebook Live อย่างเช้าวันนี้
นี่ขนมเบื้องโบราณนะคะนี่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 โรงพยาบาลเรา
โอ้โห สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีฮะมา
อร่อยอร่อยเดี๋ยวหนูเอามาให้
อร่อยที่นี่ผมก็อ้วนอย่างนี้แหละสจก็ใจดีเหลือเกิน
โอ้ยต่อจบจดน่ารักทุกคนเล
โอ้โห
ย
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะ ยกน้ำถวายด้วยหนู ยกน้ำถวายจะได้บุญหยิบโทรศัพท์จะได้แต่รูปนะฮะเราก็ต้องยกน้ำกันก่อน
วันนี้ดีจังเลยไม้หลวงปู่นี่
<laughs>
ไม้หลวงปู่ไม่แข็ง
นี่ก็เป็นแยกเข้าโรงเรียนบ้านหนองขามนะฮะวัดศรีทุ่งทองนะฮะเป็นสามแยกที่เลี้ยวเข้าไป นะครับ
ต้องบอกว่าพระอริยะเจ้าแดนใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก็
เมื่อวานก็ขนลุกมากเลยกับหลวงปู่
ยกน้ำถวายด้วยนะครับยกน้ำถวายด้วยไปออกนี้เลยแล้วก็ โอ้ โมทนานะครับขอนมนี่นะครับ เอานมหลวงปู่ไปทานนะนมแม่หลวงปู่ไปทานขอนมครับ น้องแบงค์จัดนมให้2 แพ็คเลยครับมาเลย มีได้ นะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ฝ่ายกู้ภัยวันนี้โอ้โหมั่วเมี่ยนัวเนียกันเป็นลูกศิษย์วัดกันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะไม่รู้ใครเป็นใครแล้วแย่งบุญกันใหญ่เนี่ยช่วยกันยกน้ำ โอ้แน่นอนจริงนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมฮะผมแอดมินบิ๊กบังนะฮะทั่วไทยนิว อ้าวเดี๋ยวนำเสนอกัน